ดอกแรกแหกมันในมื้อนี้ก็เป็นเห็ดเผิงตับเต่าจ้า ดอกงามๆเลยจ้า สองดอกฟ้าแฝดจ้ะ งามๆเลยจ้ะ เห็ดตับเต่าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้มาเลาะป่าคือเก่าจ้าเลาะหาเห็ดมาเลาะใส่ตุ่มน้ำจ้า ก็มาลุ้นมาชมนางสาวออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิมันบ่จ้า ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกมันในมื้อนี้ก็เป็นเห็ดเผิงตับเต่าจ้า ดอกงามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า สองดอกฟ้าแฝดจ้ะ งามๆเลยจ้ะ เห็ดตับเต่าจ้า อู้พี่น้อง งามขนาดจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังแข็งดีอยู่จ้ะ แกงสองดอกอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า อีกสองดอกจ้า ดอกนี้อุ้ย ดอกนี้งามขนาดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ยังงามอยู่จ้า ยังแข็งดีอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า ยังงามๆอยู่เด้อจ้ะ กลับมายามตุ่มหลังแรกกันจ้า ก็หมานอยู่จ้า ปลาซิวจ้า นี่ก็เป็นผลงานของตุ่มหลังแรกจ้า ปลาซิวขาวตัวงามๆเลยจ้า หลังที่สองจ้า ได้ปลาคอกังตัวหนึ่งจ้า หลังนี้ก็หมานปลาคอกังกับปลาซิวตัวน้อยๆจ้า ก็มาลุ้นหลังนี้กันจ้า ปลาซิวจ้า พอดีหมกเลยจ้า ตัวงามดีอยู่จ้า ฝนก็สิตกมาแล้วจ้า เสียงฟ้าร้องมาแล้วจ้า ก็มาลุ้นหลังนี้กันเบิ่งเนาะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า ก็มาลุ้นมาชมหลังนี้กันอีกจ้า ก็หมานอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ปลาเกล็ดแข็งจ้า ตัวใหญ่ขนาดจ้า ผลงานของหลังนี้จ้า ได้แต่ปลาเกล็ดแข็งตัวใหญ่ๆเลยจ้า
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วจ้าสาวออนก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อจ้า ตอนยามตุ่มจ้าสิบ่ได้ถ่ายให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าฝนตกจ้า ก็สิให้เบิ่งผลงานเทื่อเดียวเลยจ้า
ผลงานใส่ตุ้มในมื้อนี้จ้า ก็หมานปลาข่อกั้ง ปลาเกล็ดแข็ง ปลาซิวเข้า ก็หมานพอได้กินอยู่จ้า แต่ว่าฝนตกจ้า ส่วนมากก็สิบ่ได้ถ่ายจ้า ตอนยามตุ้มจ้า
นี่ก็เป็นผลงานของเห็ดตับเต่าในมื้อนี้จ้า เกือบเต็มกระตาจ้า เพิ่นดอกใหญ่แน่จ้า ก็เลยเก็บขึ้นกระตา ก็ได้แกงหนึ่งใหญ่ๆเลยละจ้า เห็ดเผิ้งตับเต่า ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ที่มอบให้สาวออนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ